บางครั้งความทรงจำที่หอมหวานที่สุดอาจจะซ่อนอยู่ในขนมชิ้นเล็กๆ
อ่ะแพร
ขอบใจนะพลอย ขนมนี่เราขอนะ
ไม่ได้
จะทำไม ขนมนี้ของเรา ก็เราจะกิน
แต่เราเพิ่งซื้อมานะ
ทำอะไรกันน่ะ ไม่ใช่ของพวกเธอไหม
ใช่ ขอบใจนะกัน
ขอบใจนะ เสาร์อาทิตย์นี้ไปเล่นบ้านเราไหม
ไป กันระวังนะ ลืมเก็บใบเตยให้ยายหรือเปล่า
อือใช่ เราไปเก็บใบเตยให้ยายกันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมกัน ทุกวันหยุดผมและพลอยจะพากันไปเก็บใบเตย
ยายผมช่วยทำไหมครับ
ให้ช่วยทำลูก
ยายของผมทำขนมเขียวไปขายที่ตลาด ยายผมบอกว่าขนมเขียวเป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดปราจีนบุรีของเรา มีวิธีการทำที่ไม่ยากเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะซื้อเป็นของฝาก
หอมกลิ่นใบเตยจังเลย
ได้แล้วแป้งทำขนม นี่ใส่ถั่วคลุกมะพร้าวคลุกน้ำตาล
ใครที่ได้ลองกินเขาจะติดอกติดใจจนได้กลับมากินอีก
พลอย
ขอบใจนะ
เป็นไรอ่ะพลอยดูเศร้าๆ
พ่อกับแม่เราจะพาย้ายไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้แล้วนะกัน
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
กันระวังนะ
เอาขนมเขียวไปส่งให้ยายก่อนดีกว่า
เฮ้อ ไหนยายบอกว่า ใครที่ได้กินขนมเขียวแล้วจะต้องติดอกติดใจ จนต้องกลับมากินอีกนะ นี่ก็ผ่านไปยี่สิบปีแล้ว
เธอจะลืมที่นี่ไหม
ไม่ลืมเราสัญญา
มือ
เขาคงลืมเราแล้วนะ
ขนมเขียวยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะกัน
พลอย นึกว่าพลอยจะไม่กลับมาซะแล้ว
จะไม่กลับมาได้ยังไงอ่ะ ก็ติดใจขนมเขียวร้านนี้ไปแล้วนี่
บางครั้ง ความรักก็ซ่อนอยู่ในความทรงจำเล็ก ๆ ที่ไม่เคยลืม